Resident Evil Outbreak เกมสยองขวัญเอาตัวรอด พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Capcom เราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องหาทางเอาตัวรอดจากการระบาดของ T-ไวรัส และต้องเอาตัวรอดจาก Raccoon City ให้ได้ ด่านในเกมจะอิงจากสถานที่ต่างๆในเมือง บางด่านก็มาจากเกม อาร์ อี ภาคเก่าๆ อย่างแลบวิจัยใต้ดิน และโรงพยาบาลแรคคูน ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมด แปด คนที่มีทักษะความสามารถแตกต่างกันไป รวมถึงตัวละครจะติดเชื้อตั้งแต่เริ่มเกม ซึ่งต้องเอาตัวรอดก่อนการติดเชื้อจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มิฉะนั้นตัวละครก็จะตายไป รวมถึงเกมนี้จะมีโหมดออนไลน์ ซึ่งสามารถเล่นออนไลน์ได้สูงสุด สี่ คน เอาตัวรอดไปด้วยกัน ถึงแม้ระบบออนไลน์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน จะยังไม่ดีเท่าสมัยนี้ และมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ทางการไปแล้ว แต่ก็มีแฟนเกมได้เปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย เป็นหนึ่งเกมผีชีวะที่มาก่อนกาล แต่มีความสนุกตามสไตล์ Resident Evil หรือ Biohazard ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ